Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
How Rising Icon Awards นะครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้มั้ง
มาสัมภาษณ์ก่อน
นี่ดูดูดู
ดูเองดู
เย
อาเทศ
้
ยินดีด้วยลูกรางวัลอะไรนั่น
How Rising Icon Awards ครับผม Wow
ว้าว You are the rising
How did I get this? I don't know.
โอ้
แปลด้วยค่ะเทศ
Congratulations
เป็นมุกเป็นมุกฝรั่งเป็นมุกฝรั่ง
อ่ะเป็นไงบ้างกับ
Congratulations
Thank you so much.
รางวัลนี้
ก็ตกใจครับเอ่อแล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณทาง How Magazine นะครับที่ที่ที่ให้รางวัลนี้ให้ผม แล้วก็เหมือนมันเหมือนสำหรับผมมันเหมือนเป็นแบบว่า thumbs up ที่แบบว่าเอ่อเขาได้เห็นผลงานของผม แล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่เขาชื่นชอบก็ขอบคุณมากๆครับ
ภูมิใจไหมพอกับคำว่าแบบ rising
Yes ภูมิใจครับ Rising Rising นะ Rising ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นนักแสดงใหม่ที่เอ่อค่อยๆขึ้นก็ดีครับก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
อ่า
ครับ
อ่าอย่างปีนี้นักแสดงใหม่ปีหน้าเราเป็นนักแสดงมีค่ายแล้ว
มีค่ายแล้ว
ครับ
Welcome
Welcome
Thank you
Welcome to อโศก
ตีดีเอาเอาส่งเลยอะ
รถติดนะคะ
รถติดครับ โอ้โห รถติดครับ
เออ
ผมเคยลองขับรถไป
เออ
ผมจะ
ไม่รอดเดินดีกว่า
Oh my god yeah yeah จริงจริงจริง
อ่าเป็นเป็นยังไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจเซ็นสัญญาครับ
เอ่อก็เอ่อจากจากจากละครเวทีเนาะ
ค่ะ
เอ่อก็คือครั้งแรกที่ผมได้ร่วมงานกับพี่บอย
เออ
เอ่อแล้วผมก็ทำงานกับเขาแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป้าหมายของเขาแล้วเป้าหมายของผมเส้นทางของผมมันมันมันตรงกันนะครับแล้วเหมือนวิธีทำงานของเขาผมผมก็ชอบแล้วเขามีเขามีมี passion กับกับการแสดงมากๆ จริง ๆ ซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ผม admire มากๆแล้วแล้วแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจที่ดีสำหรับผมและเขาครับก็ก็ต้องขอบคุณพี่บอยที่ให้โอกาสผมมามามาเล่นละครเวทีด้วย
ตัดสินใจนานไหมกว่าจะแบบยอม
ตัดสินใจนานไหมก็ก็ไม่นานแต่ว่าไม่ไม่เร็วมากก็คือต้องต้องต้องค่อยให้คิดครับผมแต่ว่าเอ่อมันเป็นการตัดสินใจที่ผมภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆว่าอนาคตของเรามันจะเป็นยังไง
ว่าแล้วส่วนตัววางอนาคตไว้กับการมาเป็นพระเอกช่องวันยังไงบ้าง
เอ่อที่คุยที่คุยไว้แล้วก็ที่รู้สึกก็คืออยากจะเป็นนักแสดงที่ลองบทบาทใหม่ๆเรื่อยๆแล้วก็อยากจะทำการแสดงในทุกๆรูปแบบ อยากจะลองอะไรที่ไม่เคยทำอยากจะลองอะไรที่ท้าทายเอ่อแล้วก็อยากจะคือคือถ้าถ้ามีโอกาสพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก็ผมก็ดีใจแล้วครับเอาตรงๆ
ณตอนนี้มีหรือยังครับพอเซ็นสัญญาปุ๊บมีบทมาเสนอหรือยัง
<laughs> มีมีครับมีครับ
หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ต้องอุบไว้
เป็นเป็นเป็นโปรเจกต์ครับก็คือ
ไม่ต้องอุบแล้วมั้งเพราะว่าพี่บอยก็โพสต์รูปแล้วนะ
ผมผมผมไม่รู้ว่าผมกลัวมากผมกลัวโดนโดนด่ามากเลย
เพราะพี่เพราะพี่บอยก็โพสต์แล้วนี่
อ่ะอธิให้เทศอธิบายให้เทศอธิบาย
รูปนั้น
เออ
รูปนั้น
รูปนั้นสี่คน
อ่า
อ่ะคุณบอยเป็นผู้
รูปไหนอะพี่ผมยังไม่เห็นเลย
อ่ะ
เอาอีกแล้ว
ทีนี้คุณบอย
อ่ะคุณบอยคือเจ้าของบริษัท
อ่า
ฟิล์ม
ธนภัทร
อ่า
เทศ
อ่า
แล้วก็นางเอกเพิร์ธ
เทศน้องเพิร์ธ
อ่าครับ
อ่ะอธิบายมา
เอาเทศคู่กับเพิร์ธถ้าฟิล์มเล่นอะไรลูก
อ๋อโอ้โหผมมีมุกแต่ไม่เล่นดีกว่า
โอ้
อ่า
เอ่อเอ่อต้องรอต้องรอพี่บอยประกาศจริงๆมันพูดยากครับลองลองเดาดูครับผมว่าทุกคนน่าจะเดาได้ครับ
มันพูดยากเหรอเทศ โอ้ ก็ละครแหละอ่ะ
ใช่ไหมไม่รู้ครับ
หรือว่า
แต่เห็นแต่เห็นว่าเรื่องนี้เราได้เข้าไปคุยในห้องกับพี่บอยแล้วก็เพิร์ธด้วยเป็นเคมีด้วย
หรือว่า ครับผมก็ก็ก็มีมีมีการ cast ครับมีการ cast มีการคุยกันอืมแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมส่วนตัวรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆรู้สึกว่าเป็นอะไรที่คนดูเคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นมาก่อน
เออ เออ
อะไร
มันจะมีมันจะมีมุมใหม่ๆ
เออ
อ่า
แต่มันก็จะมีความ
จิ้น
ว้าว
คลาสสิกที่คนดูเคยดูมาก่อนเหมือนกัน
คลาสสิก
เป็นพีเรียดเบาๆหรือเปล่า
ไม่รู้เลยครับผมไม่รู้
เออ
อ่ะแล้วถ้ามันเป็นพีเรียดเรามีเรื่องมีติด
เลย
เราพร้อมไหม
เรื่องภาษาไหม
เอ่อก็ใจพิสุทธิ์ครับผมติดเรื่องภาษาครับตอนนั้นใช่ใช่แล้วแล้วตอนนี้
อ่า แล้วพอเรื่องนี้อ่ะ
ตอนนี้ก็พยายามพัฒนาภาษาไปเรื่อยๆครับแต่ก็ไม่รู้ว่า
เพราะ อย่างเรื่องนี้อย่าง
ไม่รู้ว่า จริงตอนนี้ผมทำไมรู้สึกว่าพูดไทยไม่ออกสักคำเลยครับ
อ่ะยากไหมโปรเจกต์นี้ยากไหม
ยากครับยาก
เหนื่อยไหม
เอ่อเหนื่อยครับแต่มีความสุขครับ
ต้องทำอะไรยากๆไหม
ต้องทำครับต้องทำอะไรยากๆครับ
ผู้กำกับผู้กำกับดุไหมคะ
เออ
เอ
อุ๊ย
่อน่ารักครับน่ารักน่ารักครับน่า
พี่บอยเหรอ
อ่าผู้กำกับ
รัก
อ่า
ผู้ผู้กำกับมี
ผู้กำกับ
passion ครับ
ผู้กำกับยืน
อ่า
ทุกคนมี passion ครับ
ยืนตรงกลางในรูปนั้นไหม
เอ่อไม่ไม่ไม่แน่ใจตรงตรงกลางคือวัดปะครับไม่ใช่
อ่ะแสดงว่าดูรูปเดียวกัน
ไม่ใช่ อะไรวะเมื่อกี้
อ๋อเออใช่รูปนั้นแหละรูปนั้นแหละรูปนั้นแหละ
ตรงกลางคือวัดอรุณ
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมอ๋อ
แต่ว่าบท
ไม่น่าจะกำกับได้นะผมว่า
เออ
อ๋อ
เปิดกล้องเมื่อไหร่ครับ
อ่ะโอ้โหไม่รู้เลยครับไม่รู้
เฮ้ย
อ่าแต่ว่า
เลยต้องรอต้องรอจริงๆ
จริง
ไม่ใช่แต่ไปอ่านบทแล้วชอบใช่ไหมคะ
คือโพ ชอบชอบสิครับชอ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 บ
เออ
ถือว่าเป็นบทที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนที่เจอที่บอกใช่ไหม
ชอบมากๆครับไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเล่นมาก่อน
จริงๆก่อนเซ็นสัญญาเราได้ไปคุยกับพี่บอยเราได้แจ้งพี่บอย
ชอบเนอะอะไรแบบเนี้ย
เออชอบมาก
ชอบชอบชอบ
เราได้แจ้งพี่บอยยังไงบ้าง
เออชอบมาก
เออ
อะไรนะครับ
กับพอเรามาเออ passion ยังไงหรือว่าพี่บอยเขามีคำแนะนำยังไงบ้างกับการเป็นนักแสดงหน้าใหม่ในค่าย
แจ้ง passion เรายังไงบ้าง
อ๋อ เอ่อก็คือจริงๆเราเราก็ได้คุยกันตั้งแต่ละครเวทีแล้วแหละแล้วก็แบบได้ได้จูนกันได้เข้าใจว่าวิธีทำงานของแต่ละคนเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับเอ่อแล้วแล้วพอตัดสินใจเซ็นสัญญาเขาก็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 บอกว่าจริงๆเป็นตัวของตัวเองแล้วก็พยายามแสดงให้ให้ได้ที่ให้ธรรมชาติแล้วก็ให้ได้แบบจริงใจที่สุดเขาก็จะเขาก็จะ
เออ
happy ตรงนั้น
จริงๆพระเอกค่ายเนี้ย Signature คือทุกคนต้องมีซิกแพคและโชว์ในละคร
เอ้ยเอ้ย
เออจริงจริงจริงอ่ะถ่ายเลย เซฟถ่าย
เธอเธอ
คุณพร้อม
เซฟถ่าย
เธอดูเธอดูก่อนเธอดูก่อนดูก่อน
ไหม คุณพร้อมหรือเปล่า
งั้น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 ต้องรอดูครับต้องรอ
ชอบมากอ่ะ
Are you
ดู
ไม่แล้วคือ
ready?
เรื่องนี้
Are you ready?
Can you show?
แล้วเรื่องเนี้ยคุณต้องโชว์ซิกแพค
Welcome โทษเลยครับไม่เอาไม่เอา
เรื่องนี้คุณต้องโชว์ซิกแพคหรือเปล่า
โอ้โหตั้งแต่ละครเวทีแล้วครับผมถอดเสื้อกลางเวทีแล้วครับไม่น่าจะมีอะไรไม่มีใครเขินอายแล้วนะฮะ
เอ อ เห็นไหมล่ะ แสดงว่าคุณเคยกับ culture นี้
ก็แสดงว่าไม่หวั่น
คุณเคยคุณเคยคุณเคย
เออ
แสดงว่าก็ไม่หวั่นกับถ้าเกิดจะได้ถอดเสื้อในละครพีเรียด
ก็ไม่ติดครับไม่ติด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 
เออ
เพราะว่าแสดงว่าเหมือนพี่เราก็ต้องไปเล่นเหมือนกัน นายณภัทรเขาก็มีละครที่นี่เหมือนกัน
พี่เรา โอ้ อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยครับผม
อ่า
แป๊บนึงแค่เป็นนักแสดงดู
อันนี้อะอะ
เราเป็นนักแสดงดูรู้เรื่องอักนะ
ไม่รู้เลยครับผมเห็นแค่เขาไปขี่ม้าครับผมก็เอ๊ะ
โอ้ เอ้ย spoil อะไรปะเนี่ย
เอ๊ะไปอยู่ใน
เออ
ไอ จี เขาไม่ spoil ไม่ spoil
อ๋อ
ซึ่งเราไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์เดียวกัน
เออ
เอ่อผมยังไม่ได้ได้เชิญไปขี่ม้าครับ
เออ
เออ
ได้ได้พูดคุยกันบ้างไหมคะ
คุยครับคุยเรื่อยๆครับพี่พี่นายก็เป็นเป็นรุ่นพี่นักแสดงแบบในวงการ
เออเออ
ที่สนิท
ของผม ที่สนิทเลยแล้วเขาก็คือเราเราผ่านอะไรยากๆมาด้วยกันครับละครเวทีก็เหมือนเป็นเหมือนเป็นพี่ชายจริงๆเลยครับทั้งทั้งทั้งห้าคนเลยครับ
ครับน่าขออนุญาตถามถึงเรื่องนายณภัทรครับที่ได้ไปเปิดใจเกี่ยวกับว่าสองปีที่ผ่านมาใจสลายเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืมผมผมผมลึกๆรู้ว่าพี่พี่นายอ่ะเขาคือเขาเป็นพี่ที่ดีมากๆสำหรับผมแล้วเขาเป็นเขาเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆจริงๆ
อืมครับ
เขาเป็นคนที่แบบ selfless มากๆแล้วก็เป็นคนที่ discipline มากๆแล้วตอนเราเล่นละครเวทีด้วยกันอ่ะเขาเขาคือแรงบันดาลใจให้กับนักแสดงผู้ชายทุกๆคนที่จะมาทุกๆวันแล้วก็แสดงให้ดีทุกๆรอบแล้วก็ออกกำลังกายกินอาหารให้คลีนทุกๆครั้งคือไม่ว่าเขาจะเขาจะรู้สึกยังไงผมก็จะ
อืม
support เขาไปเรื่อยๆครับ
เราแอบตกใจไหมที่เขาบอกว่าถ้าเกิดสองปีใจสลายแล้วที่ผ่านมามันเหมือนชีวิตเขามันดิ่งลงพอเจอหลากหลายเรื่องปัญหาอะไรอย่างเงี้ยจนอยากจะล้างกระดานชีวิตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึครับ
เออ
เอ่ออันนี้ก็ก็ก็ยก็เป็นกำลังใจให้กับเขาครับผมแล้วก็ก็ก็ไม่คือมันมันมันเป็นอะไรที่ที่พูดยากเนาะมันเป็นอะไรที่ผมความรู้สึกแบบเนี้ยผมไม่อยากให้ใครบนโลกนี้รู้สึกเลยก็
อืม ครับ แค่ตกใจเปล่าพอที่เขาพูดเปิดใจกับชีวิตเขาเขามีมาปรึกษา
ตกใจครับตกใจเขาไม่ได้ไม่ได้ปรึกษาไม่ได้ใช้คำว่าปรึกษาแต่ว่าคือทุกคนก็จะรู้ว่าเอ่อเขาเขาอาจจะต้องมี support support ที่ที่ดีครับเราก็เราก็พยายามเป็นแบบว่า support group ของเขา
อืม
เพราะว่าเขาก็ support เรา
แต่ว่าเขาก็ไม่เคยเผยมุมอ่อนแอให้เราเห็น
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยพี่นายเขาจะเป็นคนแข็งแกร่งแข็งแรงมากๆ
แต่เขาบอกว่าที่สภาพจิตใจเขาดีขึ้นแล้วกลับมาเป็นนายคนเดิมเพราะว่าได้เจอกับแก๊งเพื่อนใหม่อย่างพวกเราที่ชวนกันไปออกกำลังกาย
ดีใจ ดีใจชวนกันไปออกกำลังกายชวนกันไปเที่ยว
เออ
ชวนกันไปใช้ชีวิตแล้วเหมือนเหมือนเป็น safe zone ให้ให้เขาอะครับซึ่งซึ่งผมเป็นผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทุกๆคนควรจะมีแล้วผมก็ดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในนั้นครับสำหรับเขา
ครับ สำหรับพวกแก๊งพวกเรานี่พยายามให้พี่นายไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยปะมันเลยทำให้แบบฮิวใจเขาแบบ
พี่นายเขาไม่อยู่คนเดียวอยู่แล้วครับ เขาไม่เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่แล้วครับเพราะว่าพี่นายเขาก็จะมีมีพวกเรามีพี่โบที่ที่คอยดูแลเขาแล้วก็เอ่อในในช่วงเวลานั้นที่ผมเจอเขาเขาก็คือพระเอกของละครเวทีเนาะเขาจะไม่อยู่คนเดียวไม่ได้ครับ <laughs> ครับผม
เออ พอเทศได้เห็นที่เขาได้เปิดใจเนี้ยเราได้มี inbox หรือไปถามส่วนตัวว่าเป็นแอบแบบแสดงความเป็นห่วงวะ
ผมก็ก็จริงๆก็แค่ทักชวนไปออกกำลังกายก็ทำตัวปกติครับผมรู้สึกว่าเอ่อถ้าเขาอยากจะพูดเขาก็จะพูดเรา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 ไม่ต้องไปคือจริงๆเขาก็พูดพูดให้คนคนฟังเยอะแล้วครับก็ก็อยากจะเน้นเน้นเป็นทาง
อ๋อ เออ
support มากกว่า
ครับแสดงว่าเพื่อนๆรับรู้ได้ในสิ่งที่เขาเจอมาใช่ไหม
เออ
ก็เข้าใจครับเข้าใจได้
เพราะว่าจริงๆเราก็คืออยู่ในช่วงหลังจากนั้นเนาะที่แบบว่า
ใช่
อะไรนะครับ
ช่วงเราอยู่ช่วงหลังจากนั้นเนาะเออ
อ๋อครับครับ
ในช่วงชีวิตเขา
เราก็มา
ๆครับใช่ครับถูกต้องครับ
แก๊งเราชอบทำอะไรกันเวลา
แก๊งเราชอบกินไก่ครับ
วิ่ง อ้าว
กินไก่กัน
กินไก่อกไก่อะนะโอ้โห
กินอกไก่
อืม
แล้วก็สร้างความสุขครับสร้างความสุขให้กับให้กับ
ใครตัวโจ๊กสุด
กับโอ้คุณบูมแล้วนะครับคุณบูมต้องให้คุณบูมครับ
ทำไมแก๊งเราร้อนตลอดเวลา
แน่ๆอะไรนะครับ
ทำไมแก๊งเราร้อนตลอดเวลา
ถอดเสื้อตลอดเลย
ขี้ร้อนเหรอ
ก็ไปทะเลครับมันต้องร้อนครับ
ขนาดอยู่ฟิตเนสยังไม่ยังไม่ยัง
<laughs> ยังไม่ใส่เสื้อกันเลย
อ๋อวันนั้นวันนั้นแอร์พังครับวันนั้นแอร์พัง
ไอ้พังก็น่าสงสาร
ใช่
ทำทุกวันเถอะ
ใช่
สาธุ
ใช่
แฟนๆบอกว่าขอให้พังทุกวันแอร์
เฮ้ย เออ
จ้ะ
จริงๆจริงพี่ถามเวลาเข้าฟิตเนสแล้วมันมีการขิงกันไหมเพราะว่าของไอซ์เขาก็มาเต็มนะล่าสุด
แต่
ไม่ขิงครับมันคือความเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน
อ่า
คือเออเราอยากได้แบบนี้หรือว่าเขาอยากได้แบบนี้มันคือแบบคอย support คอยดันกันครับ
เออ
พี่ชายกับพี่วิกกี้บอกว่าแก๊งเราบ้าพลังมากตอนอยู่ฟิตเนสอันนี้เรื่องจริงไหมครับ
ถูกต้องครับเรื่องเรื่องจริงครับเรื่องจริง
ก็คือไม่ได้ไม่ได้ขิงคนอื่น
ไม่มีใครยอมใครครับ
เออ
น่า
มันก็
ถูกต้องครับ
กลัวเนอะ
เลยต้องใช้แรงเยอะๆหรอ
ใช่ใช่ครับ
เออน่ากลัว
เป็นเป็นวิธีผ่อนความเครียด
เออเนี่ยถ้าคราวหน้าเธอจะไปฟิตเนสเธอชวนแก๊งคุณไปด้วยน่ะ
อ๋อ
โอ้ย
มามาเลยครับ
เอาพี่
เอ้ย
เอาพี่ไปขุนหน่อย
อ่ะไม่พี่ถามได้อย่างเงี้ยคิดว่าคนเข้าหรือว่าเดินผ่านฟิตเนส
พอแล้วพอแล้ว
เออ
โอเค
เดี๋ยวถ้าสนใจเดี๋ยวผมแนะนำได้ครับผม
แต่
ตอบ
อ่ะ
ผมไม่ได้
ได้ดี
โอเคโอเคปิดดิวปิดดิว
แต่ผมไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะ ขอบคุณครับเทพ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ปิดดิวแล้ว
มากเทศ
ครับ
ปิดดิวแล้วขอบคุณค่ะ
เขาสนใจอยู่แล
ขอบคุณครับ
อ่ะเต้เต้เต้ขอกล้องหน่อยครับ
้ว
เธออย่าท้าทายเพศ
ใครจะไม่สนใจอ่ะขนาดเนี้ย
แค่ไปเดินในฟิตเนสก็โอเคแล้ว
เออ
เพศอย่าท้าทายระบบค่ะ
โอ้ ย
เท่ครับ
Welcome to Aso.
รถติดที่ผ่าน